สวัสดีเจ้า วันนี้เฮาจะมาทำเมนูส้าเหนือเจ้า ส้าควาย ส้าส้มเนาะ ก่อนอื่นก็ต้มขี้เพี้ยกับกะปิก่อนนะ ใส่สมุนไพรลงไปนิดหน่อยเนี่ย เพื่อความนัวเนาะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยตะไคร้ลงไปดับกลิ่นคาว เพราะต่อไปเราจะต้มเครื่องใน เครื่องในของเฮาวันนี้ก็มีแค่ตับนะเจ้า มีแค่ตับควาย มีใผเป๋นพ่องแบบเป๋นคนกิ๋นบักกิ๋นเลือกไง เออย่อก็บ่กิ๋นเนี่ย กระเพาะก็บ่กิ๋น อันนั้นอันนี้ก็บ่กิ๋นเนี่ยนะ เออ กิ๋นแต่ตับนะเนาะ ต่อไปนะคะ จะซอยหอมแดงเจ้า แล้วก็ตะไคร้ อันนี้เป๋นเครื่องยำของเฮาเนาะ เครื่องยำ เครื่องส้า กำเหนือเปิ้นฮ้องส้า อันนี้ผักไผ่ หรือว่าภาษากลางมันฮ้องผักแพวอย่างเงี้ย กำเมืองเปิ้นฮ้องผักไผ่เด้อสูเด้อ นะคะ ผักไผ่เอามาเฮาก็จะซอย ซอย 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 ซอยนะคะ คือไปกิ้ม ไปกิ้ม ไปกิ้ม ผักไผ่มันจะมีกลิ่นหอมมาก จุดเด่นของมันก็คือเอาไว้ดับกลิ่นคาวนะเจ้า อันนี้ผักชีต้นหอมไว้ช่วยดับกลิ่นคาวเหมือนกั๋น ส้าเนี่ย บางคนเปิ้นก็กิ๋นดิบนะเจ้า คือกิ๋นดิบได้เลย ตังเหนือคนเฒ่าหรือคนหนุ่ม คนเหนือจริงๆ เนี่ยเปิ้นกิ๋นส้าดิบกั๋นนะเจ้า อันนี้เป๋นสูตรของตังเจียงฮายเนาะ เฮาก็ใส่พริกขี้หนูลงไปแหมนะคะ เพิ่มความแซ่บ นี่ เฮาก็สับๆๆๆๆ หื้อมันไปกิ้ม ไปกิ้ม ไปก้อมนี่เนาะ จากนั้นนะเจ้า เนื้อวัวหรือเนื้อควายตี้เฮาไปซื้อกาดมา อันนี้โลละ 220 บาท เหนียวใบ้เหนียวง่าว น่าจะเป๋นเศษจิ๊นนะเจ้า เอาไว้แก๋งอ่อมก้า จริงๆ ต้องซื้อจิ๊นลาบนะคะ โลประมาณ 300 ป๋ายนะเจ้า อันนี้ก็คือตับตี้เฮาต้มไว้ตะกี้เนาะ ต้มสุกแล้ว เครื่องยำของเฮาก็จะมีพริกลาบ ดีปลีป่นนะคะ มีเกลือ มีผักชี มีหอมแดง ผักไผ่ จะไคร้ ผักชี ต้นหอม พริกขี้หนูนะ ต๋อนยำเฮาก็จะใส่เลือดควายลงไปนะเจ้า อันนี้เปิ้นจะแถมมาต๋อนเฮาไปซื้อจิ๊นควายเนาะ อันนี้มีจิ๊นงัวแล้วก็จิ๊นควายนะคะ มารวมกั๋น สไลด์รวมกั๋น แล้วก็ใส่เครื่องตี้เฮาเตรียมไว้ตะกี้ ตี้เฮาหั่นไว้ในต๋อนต้นคลิปนะเจ้า แล้วก็เฮาจะเอาทุกอย่างมาคลุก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 รวมกั๋นเนี่ยนะ ผัวชอบบ่าแขว่น กลิ่นบ่าแขว่นนะ จริงๆ มันก็มีบ่าแขว่นปนอยู่ในพริกลาบแล้ว แต่ผัวเพิ่มขึ้นไปแหมนะเจ้า น้ำขี้เพี้ยตี้เฮาต้มเครื่องในต๋อนแรกนะเจ้า บ่ทิ้งนะเจ้า เอามาใส่ต่อ ความอร่อยอยู่ตี้น้ำขี้เพี้ยนี่เลย พริกป่นนะเจ้า พริกลาบเนาะ เฮาว่าพริกลาบ จากนั้นนะเจ้า ดีปลีแล้วก็บ่าแขว่นป่น อันนี้คือดีปลีกับบ่าแขว่นป่นนะคะ มันจะมีอยู่ในชุดเครื่องพริกลาบ ขายมาตังเหนือตังเจียงใหม่ หรือสั่งในแอปก็สั่งซื้อพริกลาบอี้นะ มันตึงมากั๋นเป๋นชุดนั่นเนาะ หลังจากนั้นก็คลุกคลุกคลุกให้เข้ากั๋นนะเจ้า ความเค็มนี่เฮามีกะปิตี้เฮาต้มแล้วก็เกลืออยู่แล้วเนาะ ใผอยากได้เค็มเพิ่มก็ใส่เกลือลงไปเพิ่มเจ้า เนี่ย คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า คนกิ๋นดิบก็สามารถกิ๋นได้เลยขั้นตอนนี้ แต่ว่าผัวนะเจ้าบ่กิ๋นดิบนะเจ้า เฮาก็บ่กิ๋นดิบเหมือนกั๋น เฮาจะเอาไปซุ่มนะคะ หรือไปคั่วในน้ำหื้อมันสุกนะเจ้า จะไปคั่วเมินเน่อ แล้วมันจะเหนียวนะคะ ใส่น้ำเข้าไปหน่อย ต๋อนนี้คือมันเหนียว มันแห้ง มันกวนบ่ไปนะเจ้า ก็เอาน้ำราดลงไปในหม้อ แล้วก็ลงไปคั่วด้วยกั๋นนะคะ เพื่อความกลมกล่อม เนี่ย กั๋วใส่พริกเพิ่มมาละ จิ้มยังบ่ตันจิ้มเลย ดูสีท่าจะจางเนาะ สรุปเผ็ดนะเจ้า เผ็ดใบ้เผ็ดบอดนะเจ้า ใส่พริกไปเป๋นสองสามปากปู้นน่ะ นี่ ส้าจิ๊นควายของเฮาวันนี้ ส้าเมืองเหนือนะเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายก็โรยหอมเจียวนะคะ ผักกับลาบ จริงๆ มันก็มีผักหลากหลาย แต่มันเซาะยากเนาะ กิ๋นผักกาดขาวก็ปอละ แคบหมูเหียเนาะ ข้าวนึ่งนะ โอ้ย เหมาะแต๊ๆ